สวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เดอะปาร์ค Rama2นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆที่พักของผมนะครับผมสำหรับช่วงนี้ครับผมเดอะปาร์คจะเป็นรังของการ์ดี้ครับ หรือหมาไฟน่ารักน่ารักนะฮะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นตัวเทพที่สุด สำหรับเจนนี้นะครับ <coughs> ในธาตุไฟ ทีนี้ครับผมมาถึงเมื่อตอน บ่ายโมงครึ่งครับ มาถึงปุ๊บหมาไฟมารับเลยครับ ทีนี้ครับจุด spawn ของที่เนี่ย มันมีอยู่ไม่กี่จุดหรอกครับ และที่นี่มันก็แบบไม่ได้กว้างมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นหมาไฟใน sighting อ่ะแบบเนี้ย เห็นไหม ให้เดินหาได้เลยครับแป๊บเดียวอ่ะไม่เกิน10 นาทีครับรับรองว่าเจอแน่ๆครับผม นี่ครับ ใต้ยิมเลยครับ นี่ครับจุด spawn จุดหนึ่งครับผม สำหรับใครอยากจะจำหมาไฟให้ได้อยู่หมัดนะครับผมมีข้อแนะนำก็คือ 1. ใช้บอลดำและ 2. ปาให้ได้ Excellent ครับ ยังไงก็อยู่หมัดครับ เชื่อผมเถอะผมลองมาเยอะแล้ว ครับผมสำหรับตัวพวกจำพวกรังเนี่ย ส่วนมากจะเป็นแบบว่า may not get เป็น matter หรือประมาณว่า IV ต่ำกว่า 50อะฮะ แต่ถามว่ามีพวกแบบ 60 70 80 บ้างไหมครับตอบก็มีครับแต่ว่าน้อยนะฮะ เขาเรียกว่ามาจับเอาลูกอมมาจับเอา พวกตัวมันไปนั่นแหละ candy เอาไปวิวัฒนาการฮะหรือว่าจะจับเอา achievement ก็ได้นะครับ เอาไปปลดเหรียญนะฮะ ครับผมตัวที่2ก็ปรากฏขึ้นแล้วครับ เรียกว่ามหาชนนี่แบบว่าเยอะมาก ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น นี่ไงมาละมาละ ตัวที่2นะตัวที่2เรียบร้อยก็ชาเรียบร้อย ไป Excellent การ์ดี้มันแพ้ทาง Excellent ถ้าใครอยากจะจับไป Excellent เท่านั้นรับรอง วันนี้ผมก็จะหยุดสักทุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นก็นะฮะ ครับผมเด็กพวกนี้ก็กำลังตียิมอยู่นะฮะ ใช่ไหมตียิมอยู่ใช่ไหม
ครับมาตียิมเฉยๆครับ
เหรอ
ไม่มีอะไรทำก็มาหาแกล้งยิมครับ
<laughs> นะฮะ ครับผมถึงตอนนี้เป็นเวลาเลิกยามในการรีโวเจ้าการ์ดี้นะฮะให้กลายเป็นวินดี้นะครับผมเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ skill อะไรนะฮะ ไป หมาน้อยของเรา หมาไฟของเรา ดูซิว่าเราจะได้ skill อะไรนะ ไฟแฟงกับเฟรมโตครับ แม่ง
Defensive moveset
7K ไฟแฟงกับเฟรมโตนะฮะ เกือบจะดีแล้วครับผม
Defensive moveset ไง
ครับผมตอนนี้เราก็จะทำการล่าต่อไปนะฮะผม ว่าแต่ไหนวะนี่คือเลิกงามยามดี อย่างน้อยก็ดีกว่าไบค์กับไอ้นั่นแล้วกันวะ ครับผม ตอนนี้เราก็จะอยู่ไปเรื่อยๆครับเผื่อเจอการ์ดี้ กับคาบิก้อนนะครับผม บรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นดีนะ ขนาดกลางวันแสกๆเนี่ย ถ้าตอนเย็นเนี่ยคนจะเยอะกว่านี้ครับแล้วก็จะมีคนมาออกกำลังกายด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครมาตอนเย็นนี่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับผม สำหรับที่นี่ก็เดินทางมาง่ายมากครับ แค่เซ็นทรัล พระราม2อยู่ข้างหลังพระราม2เขาเรียกว่าเดอะปาร์คนะครับผม ก็จะเป็นสวน ที่ใช้จัดกิจกรรมด้วยนะครับผม ผมอยู่แถวนี้ก็อาจจะมาได้บ่อยหน่อยนะฮะตอนนี้ครับการ์ดี้ตัวที่3โผล่มาแล้วนะครับผมอยู่แค่ตรงนี้เลยครับผมไม่ต้องไปไหนเลยฮะเพราะตรงนี้ก็เป็นจุด spawn ในการเกิดการ์ดี้นะครับผม930ครับ แน่นอนครับบอลดำเอ็กซ์เลนเท่านั้นครับรับรองอยู่ ครับการ์ดี้ตัวที่4มาแล้วฮะผม อยู่ตรงเสานี้เองครับผม เพราะว่าบริเวณแถวเกิดก็เกิดแถวนี้เหมือนกันนะฮะ ไปมาบอกเลยว่าโชคดีครับถ้ารังตัวนี้เกิดที่พระราม2เนี่ยคืออะไรเป็นอะไรที่ดีมากครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันไม่ต้องเดินไปไหนไกลแล้วก็มีเสาเยอะด้วยนะฮะผม ถ้าเกิดเป็นตัวดีซากุระก็จะเบ่งบานกันตลอดทั้งวันนะครับผม อยากให้เชิญมาครับเดอะปาร์คพระราม2ครับแค่ใกล้ๆตรงนี้เองครับ ครับผมการ์ดี้ตัวที่5นะครับผมก็อยู่ตรงนี้นะครับหน้าประตูทางเข้านะครับผม นี่ครับหน้าประตูทางเข้าที่อยู่ตรงนี้นะฮะ ถ้าใครจะมาก็เชิญชวนมาได้ครับมาได้ทุกวันครับ ตั้งแต่10 โมงเช้าถึง2 ทุ่มเลยครับผม มาได้ทุกวันเลยครับออกทุกวันครับ แต่แต่ละวันจะออกไม่เท่ากันเท่านั้นแหละครับ ตัวที่6ครับนี่ตัวที่6
800
โหและที่สำคัญคือตัวนี้ IVD ด้วยนะ
ตัวนี้ IVD ด้วยเหรอ
ใช่
จับต้องจับให้ได้เว้ย
ต้องให้ได้ครับ ครับผมตอนนี้ก็เจอการ์ดี้ตัวที่7แล้วครับผมก็อยู่ตรงเสาตรงนี้ครับจุด spawn ประจำนะครับผม นะฮะ เราจะมานับกันว่าจะได้กี่ตัว ครับการ์ดี้ตัวที่8มาอีกแล้วครับ มารัวๆเลยตรงนี้เลย ที่เดิมเลยเกิดประจำ ปรากฏว่าตรงนี้เป็นตัวเสาซากุระนะครับผมจริงๆแล้วตัวที่เกิดธรรมชาติคืออยู่น่าจะอยู่ใต้อิมแหละครับ อยู่ๆมันก็โผล่มาที่ซากุระตัวโอ้โหรังการ์ดี้ก็เจอการ์ดี้ดีรัวด้วยนะครับผม นี่อยู่ตรงนี้เองโอชาลาลา508เลยเชียว ครับผมนอกจากการ์ดี้แล้วแหล่งตรงนี้ก็จะเป็นจุด spot เกิดมินิริวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จุด spawn มินิริวยังไงก็มีครับ เอ้ามี2ตัว มี2ตัวเนี่ย
เขาบอกอันนี้มันนั่นอันนี้มันเกิดในเสา
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีกี่ตัวเนี่ย ครับผมตัวที่10แล้วนะครับผม 16.25 นะฮะ นี่ครับผู้คนก็กำลังหลั่งไหลมาจับการ์ดี้กันนะครับผม ตัวที่11ครับผม ตัวที่11แล้วครับโอ้โห CP แม่งไม่เลขอาถรรพ์กูมากเลยเนี่ย เวน นี่ครับตัวที่12ครับ ครับผมตัวนี้ก็ตัวที่13แล้วนะครับผม ก็เกือบ5 โมงครับ 4:56ครับตอนนี้ จะบอกว่าเราต้องรีบกลับไปที่เสานะครับเพราะว่า พอมาช่วง5 โมงเนี่ย ไข่เบคอนมันจะเกิดนะฮะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ ครับผมและก็นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นที่เดอะปาร์ค Rama2 นะครับ <coughs> ก็หลังจากที่มันเป็นรังการ์ดี้นะครับก็จะมีผู้คนมากมายนะครับผม แล้วก็จะมีคนที่มาออกกำลังกายที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ตรงนู้นครับ เพราะว่าช่วงนี้มัน 5:30แล้วไงที่ผมอัดอยู่เนี้ย แน่นอนครับ อาจจะมีคาร์บิคอนเกิดก็เป็นได้ครับ มันก็อารมณ์เดียวกับลาปาสนั่นแหละ <laughs> อย่าให้เป็นแบบลาปาสเลย ท่านผู้ชมครับที่นี่มีหมีเกิดจริงนะครับผม นี่ครับมันมาจริงๆครับผม304โอเคไม่เป็นไรแต่ขอให้จับได้อย่าเฟลแล้วกัน <coughs> ได้แล้วครับตอนนี้ผมจับคาบิก้อนได้แล้วครับผม เซนเฮดบอดี้สแลมครับ ดิเซน ดิฟครับ ครับผมจะบอกแล้วครับว่าที่พระราม2นอกจากม้าไฟแล้วครับก็จะมีคาบิก้อนอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับผม และนี่ครับฟิวชั่นจน <laughs> และนี่คือบรรยากาศนะครับหลังจากหมีมานะฮะ <coughs> ครับผมนี่ก็เป็นการ์ดี้ตัวที่14นะครับผม ก็ ตัวที่14นะฮะ ตั้งแต่บ่ายโมงกว่าๆนะฮะ เราจะมา ครับผม ตัวนี้นะครับก็ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกมันก็พร้อมใช้แหละแต่ว่า ถ้าผมโวตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย ผมจะเลเวลขึ้น32เลยนะครับ เราจะมาดูว่าจะได้ skill อะไรนะฮะ โอ้เชี่ย fuck you fuck you นี่เป็นการต้อนรับเลเวล32ใช่ไหม นี่คือการเริ่มต้นเลเวล32ใช่ไหม ครับผมตอนนี้ก็ตัวที่15ครับผม 18.22 ครับผมเวลา โอเคครับเอาเป็นว่าตอนนี้ตัวที่15นะฮะ ตัวที่16ครับโดนหลอกให้ไปอยู่ตรงนู้นนะตัวไปตรงนู้นที่แท้อยู่แค่ตรงนี้เอง เฮ้ยวิ่งจนเหนื่อย ไปลุยครับ ของแปลกวันนี้ครับก็หลังจากที่จับการ์ดี้ได้เมื่อกี้ก็จะเจอเปอร์เซียนนะครับผม นะฮะ บางทีก็จะเจอของแปลกของดีอย่างนี้ด้วยนะครับผม18ครับตัวนี้ตัวที่18แล้วนะฮะ คือแบบว่าออกกันรัวๆจริงครับชั่วโมงนี้ครับออกกันรัวๆเลยครับผม ตายห่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะจัดการมันก่อนนะฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงชุลมุนนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางแคบนะครับแล้วคนมีปริมาณแบบมากนะครับก็เลยมีการติดขัดนะครับผมก็ต้องช่วยกันระบายนะครับผม ก็ขอความร่วมมือเทรดเดอร์ทุกคนนะครับคือจะจับ แล้วก็ออกให้เดินนะครับผมให้คนอื่นเขาได้เดินสะดวกนะฮะ ครับผมตอนนี้ก็เป็นการ์ดี้ตัวที่18นะครับในเวลา 1 ทุ่ม 21 นาทีนะครับ ก็ตัวที่18ของผมตั้งแต่บ่ายโมงนะฮะโอ้โหเรียกว่าเกิดกันก็เยอะนะ ครับผม เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาสรุปกันว่าจะได้กี่ตัวนะตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสัก2 ทุ่ม
Everything changes.
ครับผมสำหรับตอนนี้ครับก็เป็นเวลา2 ทุ่มนะครับผมก็เป็นเวลาที่สวนตรงเดอะพาร์คนะครับเขาจะปิดแล้วนะครับผมก็ช่วงเวลานี้ก็เรียกว่า ต้องปิดทริปการล่าที่เดอะพาร์คกันนะครับผม ก็สำหรับการล่าที่เดอะพาร์คก็ได้ประมาณนั้นแหละฮะ ประมาณ19นั่นแหละ ครับผมสำหรับทริปนี้ผมก็ให้คะแนนก็โอเคนะเพราะว่ามันก็ออกกันประมาณนี้แหละ rate ประมาณ <coughs> 2-3 ตัว ชั่วโมงมาทีแต่มาแบบทีๆ เนี่ยยามเป่าไล่แล้ว ครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะมา ล่าการ์ดี้นะครับก็แนะนำที่เดอะปาร์คพระราม2นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ